แค่เอาไปวางให้เขา
เดี๋ยวให้ทางนี้ก็เกยก่อนแล้วเราก็บดกัน
สื่อมวลชนค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรายงานผลการจับกุมคดีเกี่ยวกับ ที่คนร้ายนะคะจะลักลอบขนยาเสพติดนะคะโดยใช้เส้นทางผ่านสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ค่ะก็
เรียนผู้บังคับบัญชาและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับสำหรับการจับกุมในครั้งนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากว่าเราได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดนะครับจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้ววางแผนเพื่อทำการสืบสวนหาข่าวเพิ่มเติม 25-30 ปีรูปร่างสันทัดผิวดำแดง สวมเสื้อลายสีส้มกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินเวลา 18.20 น.ที่ผ่านมา จึงได้พบนายทรงวุฒินานช้า ซึ่งทราบชื่อในภายหลังอายุประมาณ 25 ปีมาเดินทางมายังบริเวณที่เกิดเหตุมีท่าทางพิรุธ ชุดการจับกุมจึงได้เข้าทำการตรวจค้นจนกระทั่งพบของกลางดังกล่าวเป็นยาบ้าจำนวน 20,000 เม็ดนะครับจากการสอบสวนสอบถามในเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่า ได้
เขาไปรับยังไง
ไปรับยังไงได้ค่าจ้างเท่าไหร่แล้วไปส่งที่ไหนอ่ะเรียนนายทราบด้วย
จับไม้ไหม ใกล้ๆ ดังๆพูดชัด
รับแล้วโทษจะได้เบาขึ้นนะ
ก็ไปรับที่เส้นเกษตรนวมินทร์
ใครสั่ง
ก็ จาก บางทิพย์ครับ บางทิพย์เป็นคนโทรมาหา
สั่งทางโทรศัพท์
ครับ
แล้วไปส่งยังไงเขาสั่งว่าไง
พอไปถึง นครศรีธรรมราชก็ให้เอาของวางไว้ที่สามแยกทุ่งสงกลางครับ
แล้วเราต้องรายงานเขายังไงถึงมีคนมาเอา
คือไม่ต้องรายงานครับคือ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเราวางของเส
เหมือนจะมี คนของเขามาคอยดูอยู่ครับก็ปกติรถ ลงใต้จะผ่านตรงนั้นก็ช่วงเช้าครับ
แล้วได้ค่าจ้างเท่าไหร่ครับ
30,000
30,000รับกันเป็นไง
คือเขาจะโอนมา
เข้าบัญชีใคร
บัญชีผม
เข้าบัญชีแล้วโอนมาอย่างครับ
อย่าง
ฮะ
อย่างครับ
แล้วทำงานไม่มีตังค์ก่อนได้ไง
เคยครั้งก่อนเคยทำแล้วใช่ไหม
ยังเลยครับครั้งนี้ครั้งแรก
ทำรอบนี้ครั้งที่สองเนี่ย
กี่เที่ยวแล้วกี่เที่ยวแล้ว
เที่ยวเดียวครับ
หืม
เที่ยวเดียวครับ
ดังๆเลยยกไม้ดังๆ
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันแถวบ้านครับ
รู้ไหมว่ามันผิดเนี่ย
รู้ครับ
นะ รู้ว่า
ว่ามันผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายนะรับสารภาพไหม
ครับ
รับสารภาพนะ
ครับ
มีท่านใดจะถามไหมฮะ ไม่มีขอบคุณครับ
เพียงธรรมดา แต่ว่าอันนี้ก็เริ่มทยอยมี ตาสัญลักษณ์อย่างนี้ เข้ามา